เลย มันไม่กิน
คืออย่างน้อยได้กินอาหารดีแล้วก็มีฟางเสริมนี่
อืม
ถ้ามันกินฟางนี่มันก็จะท้องตึงท้องอะไรเนาะ
อืม อืมทีนี้มันอาศัยแต่หญ้าอย่างเดียว
มันก็เหนื่อยคนเกี่ยวแล้วนะผมว่านะ
เหนื่อยคนเกี่ยวมันก็พอได้กินอยู่แต่มันเหนื่อยคนเกี่ยวนั่นแหละ
ครับผม
วันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรไปสองรอบ
หญ้านี่นะ
อืม
อืม
สองรอบงานอื่นไม่ได้เลยขนาดนั้นมันยังไม่อิ่ม
ผมว่า ผมว่ารอบต่อไปต้องต้องทิ้งฟางไว้ <laughs> มันทั้งวันบ้างนะ
นั่นแหละพ่อไอ้แหลมเขาว่า ไม่ต้องให้มันกินหญ้าเยอะกินหญ้าเยอะมันไม่อ้วนหรอกให้กินฟางมันถึงจะอ้วนแล้วมันขี้ไม่เปียกทีนี้มันจะ
อ่า
มีคอกอะไรมันก็จะไม่แฉะไม่อะไรนะอืมแต่นี้
ครับผมอืม
กินฟางแล้วแถมขี้เปียกอีกต่างหากแฉะอีกต่างหาก
อืม
เออ
ภาพเขาก็ดีนะ เขาก็ไม่ใช่ว่ามันจะขี้เหร่นะป้านะ
อืม
พอไปได้แล้วกันนะ วัวสภาพดี หกพันนะ
ครับ
<laughs> แต่ป้าว่าห้าพันจะมีคนกล้าหรือเปล่านะโอ้
เออห้าพันเขาจะซื้อไหม
ทำไมเจ้าของวัวถึงได้บอกราคาวัวตัวเองถูกอย่างไรป้า
เอ้าก็ เวลาขายมันมีไม่มีมีแต่เขาว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ก็สามพันไอ้นี่ก็หนึ่งพัน
ลูกวัวนะ
มาก็นี่ก็พันเดียวเขาว่า
ไหนตัวไหนพันเดียว
เนี่ยลูกมันอะ
ลูกหนึ่งพัน ไหนห้อยเนาะไหนห้อยทำไมเขาพูดอย่างนี้กัน
มาแล้วแม่มันจะได้
ทำไมเขาถึงบอกว่าลูกหนึ่งพันนะป้า
แม่มัน ฮะ พ่อค้านั่นแหละ
เขาบอกว่าลูกหนึ่งพัน
เออลูกมันหนึ่งพัน ปล่อยการว่าลูกมันหนึ่งพัน
อืม มาเยี่ยมชมคุณป้านะครับ สวัสดีครับอาป้า <laughs> ไหนผู้ช่วยอยู่ไหน โอ้ขยันกันทั้งบ้านเลยนะ
แม่เขาตัวใหญ่หน่อยที่ตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
เออแล้วก็ลูกมัน
ครับผม
ส่วนตัวนั้นน่ะลูกแม่เขา
แต่พูดถึงเนาะ เมื่อก่อนโอ้ถ้าสีแดงแบบนี้นะ
อืม
วิ่งใส่กันเลยนะป้าเนาะ
โอ้ขายสีแดงวันนั้นที่ว่าเก้าพันอ่ะใหญ่จนได้สีแดงอ่ะแดงแป๊ดเลย แดงแบบไหนแดงเข้มเลยแหละ
แบบนี้ไหม
แดงเออนี่นี่แดงแบบนี้เลย
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วยที่เก้า
อาป้าขายเท่าไหร่นะ
เก้าพัน
เก้าพันแม่ลูกนะ
แม่ลูกลูกตัวผู้อีกต่างหาก
อื
เออ
ม ได้ขอเขาเพิ่มราคาไหม
เขาเพิ่มเขาไม่ให้
เขาว่ายังไงป้า
เขาว่าไม่ได้
อื
แค่นั้นแหละเขาว่ามันไปได้แค่นั้นจะซื้อให้แค่นั้นแหละ
ม อืม
เออ
ให้ดูกี่คนตอนนั้น
ดูคนเดียว
แล้วขายคนเดียวเลย
เออขายคนเดียวเลยได้เก้าพัน
จริงๆน่าจะเรียกมาสักสองสามในห้อยนะ
เออ
หรือว่าเรารีบไปวันนั้น
เออ รีบไปเลย ว่าขายก็ขายเลย
อืม ไม่เรื่องมากนะ ครับผม โอเคครับ ป้าเขาบอกว่ามีโปรแกรมที่จะขายเหมือนกัน ตัวไหนครับป้า
นี่ตอนนี้นะตอนนี้เมลูกเออ
ตัวนี้กับตัวนั้นแม่ลูกนะ
อืม
คุณป้าซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมาหมื่นสามตั้งแต่มียังไม่มีลูก
วัวสาว
ตั้งแต่มันเป็นสาว
<laughs> หมื่นสาม ตอนนี้อยากได้เท่าไหร่นะ คิดว่าเท่าไหร่
โอ้ยได้เท่าไหร่นะห้าพันเขาจะซื้อมา
ห้าพันเขาจะซื้อไหม
เออแม่ลูก
เอา ผมว่าอาป้าสักหกพันนี่จะขายไหม หรือว่ายังไง เผื่อมีคนสนใจ
มีมีใครกล้าซื้อแล้ว
หกพันนะ
หกพันเขาไม่เอาแล้ว
หกพันเขาไม่เอาใช่ไหม อ่าผู้ชมครับเดี๋ยวดูให้ป้าหน่อยแล้วกันนะป้ามีเบอร์โทรไหมจำเบอร์โทรได้ไหม
อืมจำได้ค่ะ
เบอร์อะไรครับป้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
หกศูนย์แปดเจ็ด
หกศูนย์แปดเจ็ด ป้าบอกว่า ห้าพัน จะมีคนกล้าหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าผมก็เลยว่าเอาลองขายสัก หกพัน แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะผู้ชมครับช่วยป้าเขาแล้วกันนะ วัวก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ท้องแรกไหม
เออท้องแรก
ท้องแรกนะอันนี้แม่มันใช่ไหมป้า
เออแม่มัน
แม่มันก็อ้วนนะ
เวลากินหญ้ามันก็อ้วน <laughs> ลูกมันกินนมด้วยแหละ
อ่าไม่แต่ดูสภาพเขาก็ดีนะเขาก็ไม่ใช่ว่ามันจะขี้เหร่นะป้านะ
ทีนี้มัน
พอไปได้แล้วกันนะวัวสภาพดี หกพันนะ <laughs> แต่ป้าว่า ห้าพัน จะมีคนกล้าหรือเปล่านะโอ้
เออห้าพันเขาจะซื้อไหม
ทำไมเจ้าของวัวถึงได้บอกราคาวัวตัวเองถูกอย่างไรป้า
เอ้าก็ เวลาขายมันมีไม่มีมีแต่เขาว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ก็สามพันไอ้นี่ก็หนึ่งพัน
ลูกวัวนะ
มาคนนี้ก็พันเดียวเขาว่า
ไหนตัวไหนพันเดียว
นี่ลูกมัน
ลูกหนึ่งพัน ไหนห้อยเนาะไหนห้อยทำไมเขาพูดอย่างนี้
แล้วแม่มันจะได้กี่พัน ไม่ว่ามัน
ทำไมเขาถึงบอกว่าลูกหนึ่งพันนะป้า
ฮะ พ่อค้านั่นแหละ
เขาบอกว่าลูกหนึ่งพัน
เออลูกมันหนึ่งพัน พ่อจานว่าลูกมันหนึ่งพัน
อืม ลูกวัวหนึ่งพันบาทเอ้ย
หนึ่งพันบาทเลยนะไป
<laughs>
ได้เลย
โอ้ป้าว่าตายเลยอย่างงี้หนึ่งพันบาทเกิดมาไม่เคยเจอนะ
อืม
ลูกวัวตัวละหนึ่งพัน
ไก่ของแม่เฟิร์นที่เขาว่าจะขายอ่ะ เขาซื้อเขาขายให้เขาหมื่นหมื่น หมื่นสามทีนี้ เขาไปไออันนี้เขาขายขายต่อเขาขายซื้อกลับ ซื้อกลับเขาให้แค่ ไปไปซื้อของเขาแพงตั้งแปดพันทีนี้จะขายมันจะได้พอห้าพันสามพันเขาจะให้ไหม
ทำไมเป็นอย่างนั้นครับป้า
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
เออท้องมันท้องมา
ซื้อมานานยัง
ก็ซื้อมาตั้งแต่มันยังไม่ออกลูกตอนนั้นนั่นแหละ
ช่วงแพงหรือช่วงถูก
ช่วงถูกนี่แหละ
หนึ่งหมื่นบาท
เออหนึ่ง
โอ้ย อันนี้ได้ของถูกแล้วนี่ผมว่านะ
บอก
โอ้มันสวยนะป้านะ
เออมันใหญ่
อ่า ซื้อมาหนึ่งหมื่นบาทป้าซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อจากบ้านบ้านนี่แหละบ้านติดติดกันนั่นแหละ
อ๋อในหมู่บ้านด้วยกันนะ
เออเขาขาย มันท้องเขาเขาขายมันท้องเขาว่าเขาไม่อยากเลี้ยงแล้ว
ครับผม
เลยซื้อมานั้นมันออกมา
เป็นตัว
ตัว ตัวเมีย
อืม
เออลูกมันสีแดงกัน
ตอนนี้ก็ลูกก็ยังกินนมอยู่นะเออแต่ว่าสภาพเขาดีนะ
อืม อืม
ตัวนี้ไม่ผอมไม่อะไรนะป้านะ หนึ่งหมื่นบาทเอ้ยเยอะ
<laughs>
ไม่น่าเชื่อนะตัวใหญ่ขนาดนี้ป้า
ก็เอาเขาขายอีกตัวหนึ่งอ่ะแม่ลูก แม่ลูกหนึ่งหมื่นมันหนึ่งหมื่นเหมือนกัน แต่ตัวนี้เขาว่ามันใหญ่หน่อยเออเขาเลย แต่ตัวนั้น เขาจะขายมันลูกมันตัวเมียมันกันแต่สวยนะ
อืม
เออแม่มันก็สีแดง
ครับผม
เออแต่แล้วนะขายไปหมื่นหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ก็หมื่น <laughs> ตัวนี้เขาว่ามันแก่แล้วไงอายุอายุมันหลายแล้ว
อ๋อซื้อมามีลูกหลายตัวแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อืมหนึ่งหมื่นบาทนะ
อืมลูกมันหลายตัวแล้วลูกมันสามสี่ตัวแล้ว
เขาบอกว่าวัวถ้ามันได้กินอิ่ม
อืม
มันจะอะไรครับ
มัน มันก็ดูดีแบบตัวมันก็ไม่ผอมไม่ไม่เหลือแต่กระดูกแต่ถ้ามันกินไม่อิ่มมันก็เหลือแต่โครงมันแหละอืม
อ่า อื ม สัจธรรมเลยเนาะ
อืม
<laughs> ของเรานี่ก็คือกินพอกลางๆนะ
อืมไม่ถึงกับอิ่ม
ไม่ถึงกับอิ่ม ปัญหาที่เราเจอป้าหนึ่งอะเรื่องหญ้าใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงครับหญ้าของเรา
หญ้าของเราเวลาไอ้เกี่ยวไปแล้วมันไม่ค่อยขึ้น
อืม
อืม
แสดงว่าเรารู้ปัญหาอยู่นะ
อืม
ต้องใส่ปุ๋ย
ใส่ทั้งขี้วัวใส่แต่อันนี้เดี๋ยวเวลามันไม่ทันไม่ทันเลยหญ้าไม่ใช่น้อยๆนะสองไร่เลยนะ
อืม
หญ้าที่ป่าพริก
ครับผม
เออ
ขนาดปลูกหญ้าตั้งสองไร่นะ
สองไร่แถมในคะนาอีกต่างหาก
อืม
อืม
ยังไม่พอกินกันนะ
มันไม่ค่อยกินฟางนั่นแหละถ้ามันกินฟางกิน
อ๋อ
ไปมันก็
มันก็จะ
อิ่มอยู่เออแต่ว่าแต่มันไม่กิน
ใช่ใช่ครับอ่า คืออย่างน้อยได้กินอาหารดีแล้วก็มีฟางเสริมนี่
อืม
ถ้ามันกินฟางนี่ มันก็จะท้องตึงท้องอะไรเนาะ
อืม อืมทีนี้มันอาศัยแต่หญ้าอย่างเดียว
มันก็เหนื่อยคนเกี่ยวแล้วนะผมว่านะ
เหนื่อยคนเกี่ยวมันก็พอ
<chuckles>
ได้กินอยู่แต่มันเหนื่อยคนเกี่ยวนั่นแหละ
ครับผม
วันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรไปสองรอบ
หญ้านี่นะ
อืม
อืม
สองรอบงานอื่นไม่ได้เลย
ผมว่า
ขนาดนั้นมันยังไม่อิ่ม
<chuckles> ผมว่ารอบต่อไปต้องต้องทิ้งฟางไว้ มันทั้งวันบ้างนะ
นั่นแหละพ่อไอ้แหลมเขาว่าไม่ต้องให้มันกินหญ้าเยอะกินหญ้าเยอะมันไม่อ้วนหรอกให้กินฟางมันถึงจะอ้วนแล้วมันขี้ไม่เปียกทีนี้มันจะมีคอกอะไรมันก็จะไม่แฉะไม่อะไรนะอืมแต่นี้
อ่า ครับผมอืม
กินฟางแล้วแถมขี้เปียกอีกต่างหากแฉะอีกต่างหาก
อืมเขาบอกว่าวัวถ้ามันได้กินอิ่ม
เออ อืม
มันจะอะไรครับ
มัน มันก็ดูดีแบบตัวมันก็ไม่ผอมไม่ไม่เหลือแต่กระดูกแต่ถ้ามันกินไม่อิ่มมันก็เหลือแต่โครงมันแหละอืม
อ่า อื ม สัจธรรมเลยเนาะ
อืม
<chuckles> ของเรานี่ก็คือกินพอกลางๆนะ
อืมไม่ถึงกับอิ่ม
ไม่ถึงกับอิ่ม ปัญหาที่เราเจอป้าหนึ่งอะเรื่องหญ้าใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงครับหญ้าของเรา
หญ้าของเราเวลาไอ้เกี่ยวไปแล้วมันไม่ค่อยขึ้น
อืม
อืม
แสดงว่าเรารู้ปัญหาอยู่นะ
อืม
ต้องใส่ปุ๋ย
ใส่ทั้งขี้วัวใส่แต่อันนี้เดี๋ยวเวลามันไม่ทันไม่ทันเลยหญ้าไม่ใช่น้อยๆนะสองไร่เลยนะ
อืม
หญ้าที่ป่าพริก
ครับผม
เออ
ขนาดปลูกหญ้าตั้งสองไร่นะ
สองไร่แถมในคะนาอีกต่างหาก
อืม
อืม
ยังไม่พอกินกันนะ
มันไม่ค่อยกินฟางนั่นแหละถ้ามันกินฟางกิน
อ๋อ
ไปมันก็
มันก็จะ
อิ่มอยู่เออแต่ว่าแต่
ใช่ใช่ครับอ่า
มันไม่กิน
คืออย่างน้อยได้กินอาหารดีแล้วก็มีฟางเสริมนี่
อืม
ถ้ามันกินฟางนี่ มันก็จะท้องตึงท้องอะไรเนาะ
อืม อืม ทีนี้มันอาศัยแต่หญ้าอย่างเดียว
มันก็เหนื่อยคนเกี่ยวแล้วนะผมว่านะ
เหนื่อยคนเกี่ยวมันก็พอได้กินอยู่แต่มันเหนื่อยคนเกี่ยวนั่นแหละ
ครับผม
วันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรไปสองรอบ
หญ้านี่นะ
อืม
อืม
สองรอบงานอื่นไม่ได้เลย
ผมว่า
ขนาดนั้นมันยังไม่อิ่ม
ผมว่ารอบต่อไปต้องต้องทิ้งฟางไว้ <laughs> มันทั้งวันบ้างนะ
นั่นแหละ พ่อไอ้แหลมเขาว่า ไม่ต้องให้มันกินหญ้าเยอะ กินหญ้าเยอะมันไม่อ้วนหรอก ให้กินฟางมันถึงจะอ้วนแล้วมันขี้ไม่เปียก ทีนี้มันจะ
อ่า
มีคอกอะไรมันก็จะไม่แฉะไม่อะไรนะอืมแต่นี่
ครับผมอืม
กินฟางแล้วแถมขี้เปียกอีกต่างหากแฉะอีกต่างหาก
อืม
เออ